สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมาเล่น Roblox Map The Strongest Battleground นะครับ ผมคิดว่าจะฝึกเล่นนะครับ เอาให้เก่งขึ้นนะครับ แบบนี้ โหคนเยอะมาก เอ้ย นี่ครับเราเจอเหยื่อแล้ว เอาคนนี้แล้วกันผมฟ้า ชึบชึบ ปึ๊บโอ้เดี๋ยว ผมเลือกไซตามะมา ที่จริงผมต้องเอากาโร่นะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนตัวก่อน นี่โอเคมา ตอนนี้ผมได้กาโร่แล้ว โหกำลังนัวกันเลย โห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  skill เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวเหลืองจะตายแล้ว เราต้องเลือกสักคน เรา last kill ได้ไหมเอ้ย โหดีนะหลบทัน โอ้ lag อาจมีกระตุกบ้างนะครับ เพราะว่าผมเล่นในมือถือนะครับ ผมไม่ได้เล่นบนคอมเนาะ อาจมีกระตุกอาจมีเน็ตหลุดบ้างนะครับ ขออภัยนะครับ เฮ้ย เอาไงจังหวะนี้ combo combo โอ้ โดนตัด skill นี่ parry อุ้ย parry ไม่โดนอีก side dash ต่อยต่อย combo โอ้ย โดนตัด skill ต่อยต่อยชึบ เหวี่ยง พุ่งตาม ไม่โดน บล็อกบล็อกโอ้ ตอนนี้ไม่มีใครเล็งผมเลย ผมไปเล็งเขาอย่างเดียว แต่ last kill last kill โอ้โห อาหารอโนชะ เลือดน้อยสามตัว แต่ว่าผมฆ่าไม่ได้สักตัวเลยคลิปนี้คือแบบผมหวังว่าอย่างน้อยจะได้ฆ่าสักตัวหนึ่งก็ยังดีครับ ตรงนี้เราต้องหาคน ที่ดูไม่เก่ง แต่มันหนึ่งนี่ โอเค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 ไปเฮ้ยเรียบร้อย โอเค มาตัวหนึ่งตัวนี้แล้วกันเลือดเยอะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย last kill ได้ last kill last kill โอ้ยกระตุกมาก ขออภัยด้วยนะครับ กระตุกจริงๆ พุ่งไปเอ้ยต่อยไม่โดน โอ้โดนเขาสวนอีก โอ้แสดงว่าเขาเก่งมาก เออเขาจะเปิดเอ็กเคาน์เตอร์หรือเปล่า ไม่เป็นไรนะครับ เราจะพุ่งตามเขาไปนะ เฮ้ยไอ้นี่จึ๊บไม่โดน หืมกระตุกมาก โอ้ โห ulti ไซตามะนี่มันเปิดทีนี่กระตุกมากเลย ผมคงต้องปรับอะไรสักหน่อยละลดลงมาสักหนึ่งขีด ดีไหม โอ้หวัดดี นายมาเต้นตรงหน้าเรา เรายอมแพ้ละ เราจะไม่ฆ่านายเอ้ย ตัวนี้แล้วกัน เปลี่ยนเป้าหมาย เปลี่ยนเป้าหมาย นี่ combo โอ้ยติดต้นไม้ เอ้ย แต่ยังได้ ถอย ชึบ side dash ต่อย โอ้ย โดนตัด skill เคาน์เตอร์ สวย ตุ้ม โอเค เรียบร้อย พุ่งตาม พุ่งตามโดด โดดก่อน นี่พุ่งตาม ไม่โดนอีกมีป้องกันทัน เคาน์เตอร์ สวย ไม่ใช่เคาน์เตอร์ combo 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 โดนเขาสวน เคาน์เตอร์เรากูดาวแล้วเรียบร้อย นี่เคาน์เตอร์ ตึมโอเคพอกระเด็นไปปุ๊บ พุ่งตี ไม่โดน โอ้ย โดนเขาฟันอีก เอื้อเลือดเราจะครึ่งหลอดแล้ว ครึ่งหลอดแล้ว โอ้ยเลือดเราครึ่งหลอดแล้ว ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาครึ่งหลอด จังหวะนี้ยังไง โดนเขารัวๆเลยโอ้เขาเก่งมากนะครับ แต่ผมก็ฝึกมาดีเหมือนกัน ที่ผมหายไปเพราะว่าผมฝึกนะครับ นี่เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์รัวๆเลย นี่กาโร่นี่ข้อดีมันครับ เคาน์เตอร์ได้โคตรโหด แถม damage แรงด้วยตอนเคาน์เตอร์ นี่นี่สวนสวนสวน เราจะชนะเขาไหมอุ้ยอุ้ย combo โอ้โห เมื่อกี้จับไม่ได้จับไม่โดนเลย เออตอนนี้เราโดน skill เขารัวๆเลยครับ เอื้อโดนฟัน โอ้โห เรียบร้อยเราไม่ชนะเขานะครับ เราแพ้เออแต่ไม่เป็นไรนะครับ อย่างน้อยเราก็ทำให้เลือดเขาเหลือน้อยได้ มาตอนนี้เราเจอคนสู้กันนะฮะ ตัวเดิมเลย ชึบ last kill สวย <laughs> เรียบร้อย last kill ได้ โอ้ยเน็ตกระตุก ขอโทษครับ ถอยมาก่อนโอเคเรา last kill เขาได้ GG ฮะโอ้ยคนเปิด ulti เราต้องออกกันฮะ เราจะเอาคนนี้นะครับ เราเจอเหยื่อแล้ว ชึบต่อยต่อยเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ไม่โดน พุ่งต่อยต่อยต่อยเฮ้ยเขาต่อยโดน เฮ้ยเราป้องกันไม่ทันหลบได้ไหมหลบได้เราต้องสวนสวนมันก็ดีเฮ้ย โอ้โดนเขาต่อยปิวเลย ป้องกันสวยสวนโอ้ยไม่โดนโหเขาต่อยโอ้โหคนนี้เล่นเก่งมาก โอ้เราหลบไม่ได้เลย เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์อุ้ยเคาน์เตอร์ไม่ได้อีก เฮ้ย combo ชืบกดพื้น โอ้ย combo ไม่ได้ เฮ้ยตอนนี้เขาอยู่ไหนอยู่ด้านหลังเราต่อยต่อยไปก่อนโอ้ยโดนเขาต่อยแล้วก็เอื้อเรียบร้อยเอ้ยแต่ยังรอดนิดนึงแล้วก็ตายโอ้ปิวเลย ตอนนี้เราเจอใครก็ไม่รู้ที่ติดบั๊กกำแพงหลอยเขาเลยทีนึง เฮ้ยมาสู้กันหน่อยเร็วมานี่มา นี่มาสู้กันมาเออมาอย่างนั้นแหละ มาอุ้ย side dash ไม่โดน อุ้ยต่อยโอ้ยทำไม <laughs> เราไม่โดนเลยโอ้ย ชึบ side dash ต่อย <laughs> เคาน์เตอร์ไม่ได้ ต่อยต่อยต่อย อี combo สวย skill 3ปาสองชึบชึบชึบจับกดพื้น สวย perfect combo โอ้ยโอ้ยโอ้ยเคาน์เตอร์นี่ <laughs> เอ้ยโอเค โอเคเลือดเหลือแล้วเขาเหลือน้อยแล้ว ชึบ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 จะฆ่าได้ไหม สวยโอเคเรียบร้อยเย้ผมฆ่าได้แล้วเออคราวนี้เป็นฝีมือผมจริงๆไม่รัดใครเขาดีละดีละนี่แสดงว่าผมเก่งนิดนึง เฮ้ยโยพี่บ่าวนี่มาสู้กันมา เร็ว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  โอเคนั่นแหละมา มาเลยมาเลย หนึ่งสองสามชึบ side dash ต่อยไม่โดน เฮ้ยเคาน์เตอร์นี่สวยเคาน์เตอร์โดนช่วงนี้ผมเคาน์เตอร์บ่อยมากเฮ้ย มันหลบได้ป้องกันก่อนสวนสวนโอ้มีคนมาแทรก เราจะฆ่าคนที่มาแทรกด้วยนะฮะ หนึ่ง สอง สาม ตุ้ม นี่โอ้โหตอนเปิด ulti นี่สะใจมากมี damage ด้วย เออเขาก็เปิด ulti ดูทรงผมจะแพ้เขานะเพราะผม ulti ผมกากมากผมเปิด ulti แล้วผมใช้ได้ไม่ค่อยเต็มที่นะผมแบบ ถนัด skill ตอนยังไม่เปิด ulti มากกว่า ตอนนี้ผมโดนเขาสอย โอ้นี่ขนาดเปิด <laughs> ulti ยังสู้เขาไม่ได้เลย อุ้ยชึบจับไม่โดน อุ้ยต่อย ต่อยโอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ยเอื้อเอื้อเอื้อโอ้ยโอ้โหโอ้โหบี้โอ้โหยังไม่ทันได้ใช้อะไรเลย เรียบร้อย พุ่งไปแก้แค้นเลยนี่ต่อย combo โอ้โหโดนสวน โอ้นัวกันมากเลยตรงนี้โอ้ยยังไง นี่เคาน์เตอร์ไม่โดนใครเลย นัวกันมาก เฮ้ยต่อยเฮ้ย ชืบลากพื้นทุบ combo ไม่ได้ชึบอุ้ยต่อยไม่โดน oh no dead counter มา เอื้อ สองคนนี้กำลังยืนคุยกันเราก็หล่อยเขาเลยโอ้ เอาใหม่ ชึบ เขาไม่มี dead counter นี่เคาน์เตอร์ต่อไปเลย โอเค โหเราเคาน์เตอร์ได้หลายครั้งเลยนะครับกาโร่ เราดูเขาเขาจะทำอะไรชึบถอยไปก่อน เฮ้ยเขาเปลี่ยนเขาไม่อยากเอาเราแล้วเขาคิดว่าเรากากเกินโอ้ย combo กับตัวอื่น สวยแล้วไง ทีนี้เราจะโดนลุมปะเนี่ย ช่างเถอะ ทุ่มเลย He left lol ไม่สน เอ้ยหนี หนี หนีเหรอ combo combo เลย combo เลย เอาไม่โดนไม่โดนอะไรอะไรอะไรอึ๊บไม่โดนเออเราก็ไม่โดนเหมือนกัน นี่โอ้ เออเขาไม่ยอมสู้กับเราเลยอะแต่คนนี้สู้นะงั้นรอคนนี้แหละคนนี้สู้กับเรา เออโอ้ยเย่เคาน์เตอร์ ตุ่มเออมีคนเข้าตามเรา ยังมีคนเข้าตามผมนะ โอ้ยจะตายแล้วเอ้ยต้องฆ่ามันให้ได้ อีกนิดเดียวอีกแค่นิดเดียว please อีกแค่นิดเดียวไม่ ขออีกแค่นิดเดียว เรื่องมันเหลือนิดเดียวแล้ว อีกนิดอีกนิดอุ้ยอุ้ยอุ้ยเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์เอ้ยเอ้ยเอ้ยโดนลาด เอ้ย สวย เป้าหมายต่อไปคือเองโอ้เออเออเออโอ้โหโดนฮุบรัวเฮ้ย combo โอ้โห ต่อยต่อยต่อยไซแดดต่อย ป้องกันก่อนเดี๋ยวมันพุ่งมายังไง เฮ้ยทำทรงเมินเฮ้ยจะลาดเขาเออเอ้ย ulti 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 หนีก่อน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 เย่เราหนีพ้นหนีได้ไงเนี่ยหนีพ้นได้ไงวะเราตอนเขาเปิดเขาอยู่ใกล้ขนาดนั้น โอ้โอ้โอ้ หืม ได้ เลือดน้อยแล้วห้าวเหรอ เลือดน้อยแล้วห้าวเหรอ หืม หืมเลือดน้อยยังห้าวเหรอ เคาน์เตอร์ไม่โดนป้องกันก่อน นั่นไงว่าแล้วต้องมีคนพุ่งมา เออ เฮ้ยเลือดเหลือติดเดียวเอง เลือดผมเหลือติดเดียวเอง ผมจะโดนฆ่าตายตอนไหนไม่รู้ แค่ตบผมทีเดียวก็ตายแล้ว บอสปู บอสปูผมรำคาญมากเลย เดี๋ยวรีตัวก่อน เฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอามันเหมือนการยอมแพ้เออเราจะไม่รีตัว เลือดน้อยก็ช่าง เฮ้ยเดเคาน์เตอร์ใส่ปูเหรอ เฮ้ยจริงดิ เฮ้ยเดเคาน์เตอร์ใส่ปูเหรอโคตรตึง หรือเปล่า เมื่อกี้ผมมองพลาดหรือเปล่าโอ้โอ้โอ้ โอ้โหตาย โอ้โหปิวเลย มาแล้วเกิดใหม่แล้วครับ เฮ้ยไอเสื้อดำลอยมาจากที่ไหนวะ นี่นี่นี่โอ้ย โอ้ยตัวเดิมเลยโอ้ยโอ้ยมันเปิด ulti เฮ้ยหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน หืม กวน ulti มากเลย ถอยไปสักไกลเลย ชึบเฮ้ย นาย ไม่โดน ตอนนี้ทุกคนกำลังนัวใส่ปูอยู่นะกำลังลุมอัดโอ้ยเกียร์สายเติมโอ้ย skill เวอร์มากนะครับตัวนี้ โอ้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  ulti จีนอตโคตรกว้าง combo ใส่ปู ไม่โดน เกลียดปูเว้ย สวัสดีแม่สาวน้อย นี่ combo ไปหนึ่ง step พุ่ง ชืบ skill 3 skill สแลกแลก เคาน์เตอร์ ไม่โดนอีก ป้องกันก่อนอุ้ยต่อยต่อยโอ้ยโดนบล็อกโดนบล็อกโดนบล็อก skill ต่อยต่อย ป้องกัน นี่เราป้องกันได้เออโดน พุ่งใส่แดนแล้วก็ต่อยสวน เฮ้ยเลือดเหลือติดเดียว เฮ้ยต่อยเคาน์เตอร์ เละเลย สวนสวน combo skill 3ชึบปา โอ้ยไม่นะเราจะตายเราจะตายแล้ว เออ <laughs> ท่าตาย เออปิวเลย แก้แค้น เด็กเคาน์เตอร์ ไม่นะ ไม่ เออ เออ เฮ้ยโอ้โหคนนี้หลบเก่งมาก เอาไงเอาไงเฮ้ยป้องกันได้เฮ้ยโอ้โหมีคนมาแจมโอเคทีนี้เราปล่อยให้เขาสู้กันไปนะ ต่อย ต่อย ต่อยไม่โดนเขาเลยอ่ะ โอ้ย ไม่โดนเขาเลย สกิลไม่โดน ชึบ โอเค โดนแล้ว คอมโบ ชึบ ผลัก สกิล 3 ชึบ ไม่โดน ไม่ติดเลย เคาน์เตอร์ ไม่โดน นี่ พุ่ง ต่อย ต่อยไม่โดนเขา โอ้ย แหลก แหลกมากตอนนี้ โอเค มา พุ่งไปเลย นี่ โดนคู่ ยังไง เออ กระเด็น มีคนมาแจมอีก เป็นสี่คนแล้ว โอ้ย กระตุกมาก มั่วกันไปหมดเลยตอนนี้ แต่ยังดีเลือดเรา เออ มีคนเปิดอัลติ มีคนเปิดอัลติ เออ โอ้ จากเลือดเยอะๆ ตอนนี้เลือดเริ่มน้อยแล้วครับ โอ้ โดนอัลติเข้าไป จังหวะนี้ไง จะตายไหม เฮ้ย เขาเปิด เออ ตาย ชึบ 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 เชื่อ เออ โดนปากท้อง ชึบ ตาย มาแล้ว อัลติผม โอ้ ไม่ มันเปิดอัลติ ไม่ ไม่ ตาย ตาย ป้องกันก่อน ป้องกันก่อน เอื้อ โอ้ย ไม่นะ เราตายแน่เลย ทุกคน ผมตายแน่ เอื้อ เรียบร้อย โอ้โห สกิลเขาอย่างเท่ โอ้ ปาด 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 โอ้ โดนรัวๆ เลย เอื้อ ไม่เกียม ยังไม่ได้ทำอะไรเลย โอเคครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ สำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณมากครับที่เสียเวลารับชมคลิปของผมนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่รับชม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย